ข้อที่ 6 นะครับ เหตุก็คือ 1 ถ้าฉันกินกล้วยและฉันหน้าเหมือนลิง 2 ถ้าฉันกินปลาและฉันฉลาด 3 ถ้าฉันหน้าเหมือนลิงแล้วฉันไม่ฉลาด โดยผลนะครับ ถ้าฉันกินกล้วยและฉันไม่กินปลา ต่อไปนะครับจะแทนค่าฉันกินกล้วยเป็นสมมูล P ฉันหน้าเหมือนลิงเป็นสมมูล Q ฉันฉลาดเป็นสมมูล S ฉันไม่ฉลาดนะครับเป็นสมมูลนิเสธ S ฉันกินปลาเป็นสมมูล R ฉันไม่กินปลาเป็นสมมูลนิเสธ R ครับ
ต่อไปนะคะจะเขียนเหตุทั้งสามเหตุค่ะ แล้วก็เชื่อมด้วยเครื่องหมายและค่ะ โดยนะคะปรากฏแรกนะคะคือถ้าฉันกินกล้วยแล้วฉันหน้าเหมือนลิงก็คือ P ถ้าแล้ว Q ค่ะ และเชื่อมด้วยและค่ะ อันที่สองนะคะคือถ้าฉันกินปลาแล้วฉันฉลาดค่ะ คือ R ถ้าแล้ว S ค่ะ และเชื่อมด้วยและค่ะ ต่อไปนะคะที่สามค่ะ ถ้าฉันหน้าเหมือนลิงแล้วฉันไม่ฉลาดค่ะ คือ Q ถ้าแล้วนิเสธ S ค่ะ และนะคะแล้วเราจะเชื่อมด้วยถ้าแล้วค่ะ ก็คือผลค่ะ คือถ้าฉันกินกล้วยแล้วฉันไม่กินปลาค่ะ คือ P ถ้าแล้วนิเสธ R ค่ะ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ เราจะให้ค่าผลนะคะเป็นเท็จค่ะ กรณีที่ถ้าแล้วมีค่าเป็นเท็จนะคะ คือหน้าจริงหลังเท็จค่ะแล้วเราจะมาดูปรากฏหลังกันก่อนนะคะปรากฏหลังนะคะ เราจะให้ตรงนี้นะคะเป็นเท็จค่ะ กรณีที่มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ คือหน้าจริงหลังเท็จแต่เราอย่าลืมว่า R เนี่ยติดนิเสธอยู่นะคะ เลยทำให้ค่าความจริงของ R นะคะมีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะหาปรากฏกลางก่อนค่ะ เพราะว่าเรารู้แล้วค่ะว่า R คือจริงค่ะ โดยนะคะเราก็เลยเขียน R เป็นจริงค่ะ ซึ่งจะมีให้ด้านหลังก็เป็นจริงเท่านั้นค่ะจะกลายเป็นจริงค่ะ กลายเป็นว่าจริงถ้าแล้วจริงอะไรเป็นจริงค่ะแสดงว่าเรารู้ R และ S แล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะหา P และถ้าแล้ว Q ก่อนค่ะ โดยนี้นะคะเรารู้แล้วค่ะว่า P คือจริงค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ คือด้านหลังต้องเป็นจริงเท่านั้นค่ะกลายเป็นจริงค่ะ ก็คือจริงถ้าแล้วจริงจะเป็นจริงค่ะ ตอนนี้นะคะเรารู้ทั้ง P Q R S แล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะหาตัวนี้ต่อค่ะ ก็คือ Q มีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ หน้าจริงหลังจริงก็จะเป็นจริงค่ะ แต่ว่าเราติดนิเสธ S ค่ะทำให้ตัวนี้ค่ะเป็นเท็จค่ะ แสดงว่าเนื่องจากข้อนี้นะคะเป็นขัดแย้งกันค่ะ เป็นสัจจนิรันดร์เพราะตัวนี้นะคะเป็นจริงและตัวนี้เป็นเท็จค่ะทำให้มันสมเหตุสมผลกัน
ขอบคุณครับ